สนับสนุนโดยให้ความคิดดีๆสมปรารถนาทุกประการเพปทีน ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต Lazy Boy สบายจนไม่อยากลุกไปไหน เริ่มต้นด้วยราคาเบาๆ
สวัสดีค่ะได้เวลาลุยข่าวร้อนในคืนวันนี้แล้วนะคะเราจะเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาสองทุ่มค่ะที่จังหวัดลำปางตำรวจได้ร่วมกันจับตัวอดีตแชมป์มวยสากลสมัครเล่นลักลอบขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่น เป็นผลงานของตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดและตำรวจภูธรจังหวัดลำปางนะคะจับผู้ต้องหาสองคนคือนายอนันต์วงเพชรอายุสามสิบแปดปีเป็นอดีตแชมป์มวยสากลสมัครเล่นของเรือนจำกลางจังหวัดลำปางค่ะมีของกลางเป็นยาบ้าหนึ่งร้อยสิบเม็ดอีกรายคือนายวัฒนยูกอบชัยอายุสามสิบปีของกลางเป็นยาบ้าสิบเม็ด ตำรวจนั้นสืบทราบว่านายอนันต์ที่เป็นอดีตแชมป์มวยสากลสมัครเล่นนั้นมีพฤติกรรมลักลอบจำหน่ายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นมานานถูกจับในคดียาเสพติดก็หลายครั้งค่ะและนี่ก็เพิ่งจะพ้นโทษออกมาเจ้าหน้าที่ก็ติดตามดูพฤติกรรมและล่อซื้อหลายครั้งแต่นายอนันต์รู้ทันตำรวจตลอดพอมาถึงคืนวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ขอหมายค้นของศาลจังหวัดลำปางจะเข้าตรวจค้นบ้านของนายอนันต์อยู่หมู่สองบ้านบุญเกิดที่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางก่อนที่จะเข้าตรวจค้นบ้านนายอนันต์ปรากฏว่านายวัฒนยูค่ะขับมอเตอร์ไซค์สวนทางมาพอดีด้วยท่าทางมีพิรุธตำรวจจึงแสดงตัวตรวจค้นก่อนเลยพบยาบ้าในตัวสิบเม็ดจึงควบคุมตัวไว้จากนั้นก็เข้าตรวจค้นในบ้านของนายอนันต์เจอยาบ้าหนึ่งร้อยสิบเม็ดอยู่ในห้องนอน นายอนันต์ถือว่าเป็นเอเย่นยาบ้ารายใหญ่ในพื้นที่ค่ะขณะที่ต้องโทษในเรือนจำก็มีการฝึกฝนตัวนะคะเห็นหุ่นล่ำบึกทีเดียวเป็นนักมวยสมัครเล่นตัวแทนเรือนจำกลางลำปางไปชกแข่งขันกีฬาเรือนจำจนได้แชมป์มวยสากลสมัครเล่นมา แต่ว่าพอพ้นโทษก็กลับออกมาค้ายาบ้านี่ก็ถูกจับตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจลาดพร้าวค่ะแถลงข่าวจับกุมตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ใช้ปืนปลอมก่อเหตุปล้นทรัพย์ผู้อื่น ผู้ต้องหานั้นมีอยู่สามคนด้วยกันนะคะคือนายวีรพงษ์คงพันธ์อายุสิบเก้าปีนายศิริวิทย์สังขสุขอายุยี่สิบปีและนายกฤษดาชิเพนอายุยี่สิบปีเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะของกลางเป็นปืนปลอมหรือปืนบีบีกันหนึ่งกระบอกนะคะเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ยี่สิบหกธันวาคมเมื่อวานนี้ตอนสามทุ่ม นายรณฤทธิ์โนทิพย์อายุยี่สิบสามปีกับเพื่อน เดินกันอยู่สามคนอยู่ที่หน้าห้างโลตัสสาขาบางกะปิก็มาเจอกับกลุ่มของผู้ต้องหานายวีรพงศ์กับพวกอีกหกคนค่ะใช้อาวุธปืนปลอมบีบีกันจี้บังคับและทำร้ายร่างกายผู้เสียหายปล้นเอาทรัพย์สินก่อนที่จะหลบหนีไปทางห้างเดอะมอลล์บางกะปิผู้เสียหายก็พยายามวิ่งตามคนร้ายและขอความช่วยเหลือจากตำรวจซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สามแยกแฮปปี้แลนด์จากนั้นผบ.หมู่งานจราจรสน.ลาดพร้าวค่ะสิบตำรวจเอกทรงพลคนโทมุกพร้อมกับฝ่ายสืบสวนสน.ลาดพร้าวสามารถติดตามสกัดจับนายวีรพงษ์เอาไว้ได้แล้วก็ขยายผลจับได้อีกสองคนมีคนร้ายหลบหนีอยู่อีกสามคนนะคะทราบแต่เพียงชื่อเล่นคือนายเตอร์นายฟลุกและนายบอมอยู่ระหว่างขออนุมัติศาลออกหมายจับแต่ว่าสามคนที่ถูกจับออกมาก่อนเบื้องต้นนี้ก็ให้การรับสารภาพว่าทำไปเพราะความคึกคะนองค่ะ ช่วงปลายปีนี้ค่ะหลายพื้นที่ฉลองปีใหม่กันอย่างมีความสุขทีเดียวแต่ว่าในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีคำเตือนเรื่องฝนระลอกใหญ่นะคะล่าสุดในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้วทั้งสิบสามอำเภอค่ะ ศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยวาตภัยและดินถล่มจังหวัดนราธิวาสได้สรุปสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่นะคะว่าประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติจำนวนสองร้อยแปดหมู่บ้านสิบชุมชนในหกสิบหกตำบลของทั้งสิบสามอำเภอมีผู้ประสบภัย เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด ครัวเรือนรวม สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเจ็ด คนได้มีการอพยพราษฎรในพื้นที่อำเภอแว้งจะนะสุขิรินสุไหงโกลกรวมสามร้อยสี่สิบห้าคนไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย ระหว่างที่ประสบเหตุน้ำท่วมนี้ค่ะมีสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายมีถนนสิบแปด สิบสามสายคอสะพานสองแห่งฝายอีกสองแห่ง และล่าสุดระดับน้ำในลุ่มน้ำโกลกยังสูงกว่าตลิ่งถึงหนึ่งเมตรแปดสิบเซนติเมตรค่ะลุ่มน้ำบางนาราสูงกว่าตลิ่งสี่สิบสองเซนติเมตรลุ่มน้ำสายบุรีน้ำเริ่มลดลงแล้วนะคะต่ำกว่าตลิ่งไปหกเมตรความช่วยเหลือให้กับประชาชนที่ได้ดำเนินการไปแล้วค่ะทางมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้มอบถุงยังชีพพระราชทานให้กับผู้นำศาสนาผู้สูงอายุผู้พิการและราษฎรที่ประสบอุทกภัย หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดศูนย์อำนวยการเฉพาะกิจยังร่วมกับหน่วยงานในระดับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมอบเครื่องอุปโภคบริโภค สี่พันแปดร้อยสามสิบห้า ชุดและยารักษาโรคให้กับราษฎรในพื้นที่ที่ประสบเหตุน้ำท่วมค่ะ และสำหรับประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงปีใหม่นี้นะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลรักษาความปลอดภัยก็ระดมสรรพกำลังกันออกมาให้การดูแลประชาชนค่ะวันนี้กรุงเทพมหานครตรวจกำลังพลทั้งเทศกิจและหน่วยแพทย์ตามแผนดูแลรักษาความสงบปลอดภัยส่วนตำรวจจราจรก็ออกประชาสัมพันธ์รณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ย้ำเมาไม่ขับและไม่โทรศัพท์มือถือในขณะขับรถนะคะติดตามรายงานจากคุณภาสพลโตหอมบุตรค่ะ
คุณผู้ชมครับเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับต้องบอกว่าหลายหน่วยงานนั้นได้เพิ่มความเข้มข้นในการดูแลรักษาความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะครับปีนี้กรุงเทพมหานครก็เช่นเดียวกันนะครับได้นำเจ้าหน้าที่เทศกิจนะครับเจ้าหน้าที่พยาบาลสนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกสถานีนะครับเพื่อที่จะคอยรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครในช่วงของการท่องเที่ยวปีใหม่ปีนี้ครับ
ในช่วงเฉลิมฉลองเทศกาลวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับ องค์กรภาครัฐและเอกชนได้กำหนดจัดกิจกรรมรื่นเริงและส่วนหนึ่งมีประชาชนเดินทางออกต่างจังหวัด บางเส้นทางอาจเกิดปัญหาการจราจรติดขัดและเกิดอุบัติเหตุได้ กทมในฐานะผู้ดูแลรับผิดชอบปกครองพื้นที่จะอำนวยความสะดวกและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน จึงได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กว่า หนึ่งพัน คน คอยดูแลความปลอดภัยร่วมกับตำรวจนครบาลเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายในทุกด้าน
แล้วก็ในภาพรวมของการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ จุดกดขันจุดล่อแหลมอะไรต่างๆเนี่ยเรามีกำลังของเจ้าหน้าที่เทศกิจเจ้าหน้าที่จาก สำนักป้องกันภัย เจ้าหน้าที่จาก เขต เจ้าหน้าที่ของสำนักการแพทย์ของสำนักอนามัยนะครับช่วยดูแลทั้ง ในเรื่องของความสะดวกในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยในเรื่องของการสัญจร คมนาคมให้สะดวกและก็ไม่เกิดอุบัติเหตุ ถ้ามีเกิดเหตุก็จะทำการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที
ถ้าเกิดว่าสถานบันเทิงไม่ให้ความร่วมมือนะครับ
เรามีอำนาจในการจับกุมนะครับมีอำนาจในการที่จะ ลงโทษตามกฎหมายได้ ด้วยกฎหมายหลายฉบับอยู่แล้วเขาอาจจะเสียโอกาสหรือว่าจะพลาดโอกาสในการประกอบกิจการในวันเทศกาลปีใหม่ไปเลยนะครับถ้าเขายังฝ่าฝืนนะครับ
ด้านกองบังคับการตำรวจจราจรกองสารนิเทศร่วมกับบริษัทเอกชนได้จัดขบวนออกประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนขับขี่ยานพาหนะสัญจรและท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่อย่างปลอดภัยสะดวกและถูกกฎหมายพร้อมทั้งรณรงค์กระตุ้นเตือนให้ประชาชนมีความระมัดระวังและตระหนักถึงความปลอดภัยโดยเน้นการไม่ดื่มสุราขณะขับรถหรือนั่งในรถไม่ใช้โทรศัพท์ไม่เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือแชทระหว่างขับรถเพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนที่อาจเกิดขึ้นได้หรือให้ลดลงกว่าปีที่ผ่านมา
นะครับ ในการนำส่งพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางกลับบ้านสู่ภูมิลำเนาต่างจังหวัดนะครับพ่อแม่พี่น้องที่เดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวทุกแห่งในต่างจังหวัดขณะเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับในส่วนนี้เราได้มีการเตรียมการนะครับในการ มาตรการต่างๆเพื่อลดอุบัติภัยนะครับเราจะลดอุบัติเหตุเราจะพยายามทำให้ปีใหม่ตายเป็นศูนย์ให้ได้ครับ
การสนธิกำลังในการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้จะเป็นส่วนหนึ่งสำคัญในการสร้างความอบอุ่นให้กับประชาชน ให้ความปลอดภัย รักษาความสงบ ช่วยลดอุบัติเหตุ ลดการเสียชีวิตของคนกทมให้มากที่สุด เพื่อการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่นี้ ผ่านพ้นไปอย่างมีความสุข อเนกพลพินโยถ่ายภาพ ภาสพล โตหอมบุตร เนชั่นทีวี รายงานครับ
มาดูเรื่องราวน่าสงสารแต่ก็น่ารักไปพร้อมกันด้วยนะคะของแพนด้ายักษ์อายุ สิบสอง ปีตัวหนึ่งในจีนที่ถูกหามส่งโรงพยาบาลค่ะให้แพทย์และพยาบาลช่วยเหลือเพราะว่าอาหารติดคอค่ะ แพนด้าเพศผู้ตัวนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากที่ผู้เพาะเลี้ยงพบว่ามันอาเจียนออกมาเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เมื่อรับตัวมาทีมแพทย์ก็ตรวจร่างกายอย่างละเอียดตรวจถึง หก แบบด้วยการเจาะเลือดอัลตราซาวด์ก็แล้วก็ยังไม่พบสาเหตุอาการป่วยของมันเลยทางโรงพยาบาลพยายามให้ยาแก้อาเจียนถึงสองครั้งด้วยแต่สภาพของเจ้าแพนด้าก็ไม่ดีขึ้นสุดท้ายค่ะแพทย์ใช้วิธีส่องกล้องเข้าไปในท้องของมันก็เลยเจอสาเหตุที่ทำให้มันอาเจียนไปเจอเอาขนมปังข้าวโพดอยู่ในหลอดอาหารของแพนด้าค่ะ แต่พอเจอสาเหตุอย่างนี้แล้วนะคะตรวจสอบอีกสองชั่วโมงก็สามารถเขี่ยเอาอาหารที่ติดอยู่ในหลอดอาหารนั้นออกมาได้แล้วก็พักฟื้นในโรงพยาบาลอีกสองวันแล้วมันก็ถูกส่งกลับบ้านเดิมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาปลอดภัยดีเรียบร้อยแล้วค่ะ แพนด้านั้นเป็นสัตว์หายากแล้วนะคะดังนั้นเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาทีก็เลยต้อง ดูแลกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเห็นว่าขนที่หน้าท้องแหว่งไปนี่เนื่องจากว่าต้องโกนออกเพื่อทำอัลตราซาวด์นะคะแล้วก็เมื่อครู่นี้ก็คือขนมปังข้าวโพดที่ติดอยู่ในหลอดอาหาร และนี่ก็ หลังจากที่อาการดีขึ้นก็กลับมาซนได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ ช่วงนี้ไปตรวจสอบบรรยากาศในการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนกันนะคะซึ่งเริ่มออกเดินทางกันตั้งแต่คืนนี้ก็มีแล้วหลายส่วนบรรยากาศคึกคักแค่ไหนคะคุณเทพกิจคะ
ก็คึกคักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้แล้วก็วันมะรืนนี้นะครับ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ธันวาคมเขามีการคาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่บรรดาคนที่ใช้บริการบขสเนี่ยจะมาใช้บริการมากที่สุดนะครับตกวันหนึ่งก็ แปดถึงเก้า แสนคนเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ทาง กรรมการผู้จัดการใหญ่ของบขสคุณฤทธิชาติกัลยาณมิตรนะครับบอกว่าคนเริ่มทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นมานะครับโดยมีคนเดินทางกลับภูมิลำเนาไปแล้ว ห้าหมื่น คนนะครับส่วนวันนี้ก็คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางกลับอีกประมาณ สองแสน คนนะครับและวันพรุ่งนี้รวมไปถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมก็จะมีคนเดินทางหนาแน่นที่สุดนะครับปีนี้ก็มีการคาดการณ์นะครับว่า ในวันสองวันนี้นะครับจะมีการเดินทางออกต่างจังหวัดรวมทั้งหมด เจ็ดถึงแปด แสนคนนะครับซึ่งบขส.ได้เตรียมรถทั้งบขส.แล้วก็รถเสริมเที่ยววิ่งนะครับวันละ ห้าพัน เที่ยวแต่ก็เชื่อว่าปีนี้ผู้โดยสารอาจจะไม่มากเท่ากับปีที่ผ่านมาเพราะว่ามีนโยบายรถยนต์คันแรกนะครับก็เลยทำให้คนหันมาขับรถออกต่างจังหวัดเองนะครับก็มาเลือกนั่งบขส.ก็จะน้อยลง และเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารบขส.นะครับได้มีการตรวจเข้มงวดนะครับสำหรับพนักงานขับรถไม่ให้มีการใช้แอลกอฮอล์เลยนะฮะนอกจากนี้ ในเที่ยววิ่งสายยาวระยะทางเกินห้าร้อยกิโลเมตรอันนี้ก็จะจัดพนักงานขับรถสองคนเอาไว้ผลัดกันขับรถ โดยสี่ชั่วโมงจะพักครึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนการดูแลความปลอดภัยภายในสถานีขนส่งทุกแห่งก็ได้ขอให้เจ้าที่ตำรวจและก็สารวัตรทหารมาช่วยดูแลความปลอดภัยควบคู่ไปกับเจ้าหน้าที่ของบขส.ที่จัดเตรียมไว้แล้วนะครับขณะเดียวกันก็จะมีการเพิ่มเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแบ่งเป็นสามผลัดนะครับผลัดละสามนายด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปถึงผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางเนี่ย ให้ซื้อตั๋วในช่องจำหน่ายนะครับเพื่อป้องกันพวกตั๋วผีหรือว่าคนที่จะมา ใช้บริการนะครับแล้วก็ ไปเห็นกับตั๋วที่ไม่ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ ฝากไปถึงผู้โดยสารด้วยนะครับว่าอันนี้เพื่อแบ่งเบา ให้กับบขส.เองด้วยแล้วก็เพื่อประโยชน์ของผู้โดยสารเองนะครับส่วนในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับก็จะกระทบกับการนำรถโดยสารเข้ามารับผู้โดยสารภายในสถานีขนส่งเนี่ยอันนี้ก็ มีการ กล่าวขอโทษล่วงหน้าด้วยนะครับเพราะว่าช่วงวันสองวันนี้ก็จะมีการจราจรที่คับคั่งมากเลยนะครับในสถานีขนส่งหลายๆแห่ง ในขณะเดียวกันนะครับคนที่ขับรถยนต์นะครับแล้วก็อาจจะออกเดินทางสายตะวันออกนะครับวันนี้ทางมอเตอร์เวย์เขาก็เปิดให้ใช้ฟรีตั้งแต่สี่โมงเย็นที่ผ่านมาแล้วนะครับแล้วก็จะเปิดฟรีไปจนถึงวันที่ประมาณสามมกราคมนี้นะครับวันนี้นะครับได้มีพิธีเปิดนะครับ ให้ ประชาชนได้ใช้บริการฟรีนะครับสำหรับเส้นทางมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด ช่วงศรีนครินทร์ชลบุรีนะครับแล้วก็มอเตอร์เวย์หมายเลขเก้าวงแหวนรอบนอกด้านตะวันออกบางพลีบางปะอินนะครับเริ่มตั้งแต่สี่โมงเย็น ที่ผ่านมาแล้วนะครับ แล้วก็จะให้ใช้ฟรีไปถึงวันที่สามมกราคม เวลาเที่ยงคืนนะครับก็เปิดให้บริการพร้อมกับวงแหวนรอบนอกด้านใต้บางพลีพระรามสองแล้วก็เส้นโทเวถนนบางนาตราดนะครับ ขณะเดียวกันกระทรวงคมนาคมก็กำชับเจ้าหน้าที่ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นดูแลการขับขี่ยานพาหนะบนถนนสายรองนะครับระหว่างอำเภอเส้นทางกรมทางหลวงชนบทเพราะว่าที่ผ่านมามีสถิติการเกิดอุบัติเหตุจำนวนมาก แล้วก็จะมีปัญหา ปะปลายฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมาแล้วขับอันนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ระหว่างการเดินทางตามเส้นทางหลักนะครับก็จะมีการตั้งจุดพักประมาณ สองพัน จุดทั่วประเทศแต่ละจุดนะครับก็จะมีให้บริการทั้งนวดแผนโบราณด้วยนะครับอันนี้เพื่อความ คลายนะครับความเมื่อยล้าต่างๆก็คาดว่าการเดินทางเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับจะมีคนเดินทางนะครับผ่านทางที่ว่านี้นะครับโดยเฉพาะมอเตอร์เวย์ มากกว่าปีที่ผ่านมาที่อยู่ที่ สามสิบสอง ล้านคันนะครับเท่ากับว่าในช่วงปีใหม่นี้อาจจะสูญเสียรายได้ไปประมาณหนึ่งร้อยกว่าล้านบาทนะครับแต่อันนี้ก็เพื่อความสะดวกสบายและก็เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับคนไทยทุกคนนะครับ ขณะที่แง่มุมของการประกันภัยนะครับหน่วยงานที่กำกับดูแลอย่างคปภ.เนี่ยวันนี้นะครับเขาเปิดสายด่วน หนึ่งหนึ่งแปดหก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับเอาไว้รับฟังคำปรึกษาปัญหาด้านการประกันภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ด้วยนะครับ ทางเลขาธิการคปภ.คุณประเวศองค์อาจสิทธิกุลนะครับบอกว่าคปภ.ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ทั้งในส่วนกลางและก็ภูมิภาคเตรียมความพร้อมให้บริการประชาชนและก็ผู้เอาประกันภัยที่ประสบปัญหาด้านการประกันภัยนะครับให้เข้าถึงการคุ้มครองสิทธิประโยชน์ได้อย่างรวดเร็วและก็ถูกต้องรวมไปถึงเป็นธรรมด้วยก็เปิดให้บริการสายด่วนประกันภัย หนึ่งหนึ่งแปดหก ทั่วประเทศนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคมก็ฝากเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับว่าอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นในการขับขี่พาหนะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็อยากให้มีการตรวจสอบการทำประกันภัยรถภาคบังคับนะครับหรือว่าการประกันภัยรถตามพรบนะครับตลอดจนวันหมดอายุของการทำประกันภัยก่อนที่จะออกเดินทางเพราะว่าการทำประกันภัยรถตามพรบตามที่กำหนดเนี่ยจะช่วยได้อย่างมากเลยนะครับทั้งบรรเทาความเดือดร้อนของคนที่เป็นเจ้าของรถเองแล้วก็คนที่ประสบภัย เพราะถ้าหากว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นผู้ประสบภัยจากรถทุกคนก็จะได้รับการช่วยเหลือดูแลจากบริษัทประกันภัยนะครับอย่างเช่นค่ารักษาพยาบาลจ่ายตามจริงสูงสุดรายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาทและถ้าหากว่าถึงขั้นเสียชีวิตนะครับหรือว่าทุพพลภาพสูญเสียอวัยวะก็จะได้รับค่าสินไหมทดแทนสูงสุดรายละ สองแสน บาท ขณะที่ถ้าหากว่าจะต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับก็จะได้รับค่าชดเชยอีกวันละสองร้อยบาทไม่เกิน ยี่สิบ วัน ส่วนรถที่ฝ่าฝืนไม่ทำประกันภัยรถภาคบังคับหรือว่าประกันภัยรถตามพรบนะครับจริงๆแล้วมีโทษเช่นเดียวกันนะครับคปภ.บอกว่ามีโทษสูงสุดปรับตามกฎหมายไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท พูดถึงสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับในช่วงเจ็ดวันอันตรายเนี่ยมีจำนวนอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าสิบสาม ครั้งมีผู้เสียชีวิตนะครับ สามร้อย สามสิบห้า คน แล้วก็บาดเจ็บ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน ซึ่งวันหยุดยาวในเทศกาลปีใหม่ปีนี้ก็คาดนะครับว่าประชาชนจะมีการเดินทางกลับภูมิลำเนาในต่างจังหวัด แล้วก็เดินทางท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นคปภ.ก็ฝากเตือนไปนะครับว่าปีนี้ไม่อยากเห็นอุบัติเหตุซ้ำรอยกับปีที่ผ่านมานะครับที่เกิดขึ้นไป สามพัน กว่าครั้งนะครับ ปีนี้ถ้าหากว่าลดลงได้นะครับ อาจจะไม่ถึงขนาดศูนย์เพราะว่าแน่นอนว่ายังคงเกิดขึ้นอยู่ แต่ก็ให้น้อยกว่าครั้งที่แล้วมากที่สุดมากเท่าไหร่ ที่เป็นได้เนี่ยก็จะดีมากที่สุดนะครับ มาปิดท้ายกันหน่อยนะครับกับโซเชียลทีวีนะครับคุณผู้ชมครับ อย่างที่คุณมาพรเกริ่นไว้นะครับว่าวันนี้เราให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ว่ากทมนะครับที่คาดว่าจะมีการเลือกตั้งในต้นปีที่ถึงนี้นะครับตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนแล้วสำหรับพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่มีมติว่าส่งคุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรนะครับลงสมัครผู้ว่ากทมสมัยที่สองต่อไปนะครับอ่ะความคิดเห็นที่เข้ามานะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึง ผู้ว่าคนปัจจุบันนี่แหละหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับอย่างนี่นะฮะเขาบอกว่าถ้ารักมั่นคงก็จงเลือกแต่ถ้าคิดว่ามีทางออกที่ดีกว่าก็เลือกทางนั้นนะครับอันนี้ก็บอกว่าคือไม่ว่ากันนะครับถ้าคิดว่าผู้ว่ากทมคนปัจจุบันเนี่ย ทำผลงานได้ดีแล้วนะครับอาจจะมีความผิดพลาดอะไรยังไงบ้างเนี่ยแต่ถ้าคิดว่าดีที่สุดก็เลือกต่อไปแต่ถ้าหากว่ามีคนใหม่ที่ดีกว่าซึ่งตอนนี้นะครับหลายๆพรรคยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเลยว่าจะลง จะส่งใครลงสมัครผู้ว่ากทมในครั้งนี้นะครับ คนนี้พูดเลยนะบอกว่า เป็นผู้ว่าไม่ง่ายเหมือนเดเจนะ แหมมันก็ไม่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะผู้ว่าต้องดูทุกๆเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปัญหาต่างๆของคนกรุงเทพเรื่องของปัญหาน้ำท่วมที่จะต้องป้องกันนะครับไม่ให้ซ้ำรอยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาดีเจก็เปิดเพลงอย่างเดียวนะฮะ อ่ะนะฮะวันนี้เขาบอกว่าเลือกคนดีที่คิดเพื่อคนกรุงเทพผู้ว่าสุขุมพันธ์อันนี้แสดงว่าเป็น เป็นคนที่ชื่นชอบการทำงานของผู้ว่าคนปัจจุบันนี้อยู่นะครับขณะเดียวกันเนี่ย คนนี้บอกว่าเราว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการวาดนโยบายเพ้อฝันก็คือบารมีและความสามารถในการบริหารองค์กรนะครับวันนี้ก็พูดถึงภาพรวม ก็ส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงนี่แหละฮะว่าเกี่ยวกับเรื่องของ ว่าก็ดีบ้างไม่ดีบ้างผสมปนเปกันไปนะฮะก็อันนี้อยู่ที่ ความชอบส่วนตัวแล้วแหละนะฮะว่า ใครจะชอบพรรคไหนมากกว่ากันนะครับอันนี้เขาพูดถึงบอกว่าหากถึงวันรับสมัครแล้วพรรคเพื่อไทยประกาศไม่ส่งคนลงแล้วเนี่ยเสื้อแดงก็อย่าคลั่งนะฮะอันนี้ก็ <laughs> คือยังไงเขาก็ต้องส่งอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะช่วงชิงนะครับในเวที ของกทมให้ได้นะครับแม้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาทางพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพยายามที่จะเกี่ยกอบโกยนะครับเสียงจากคนกรุงเทพไปได้เป็นส่วนใหญ่นะครับนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับของการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับผู้ว่ากทมคนใหม่นี่แหละฮะสำหรับช่วงนี้กลับไปที่กูมาพรอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณคุณเทพกิจค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกความคิดเห็นที่พูดคุยกันเข้ามาทางรายการด้วยนะคะ หมดเวลาของลุยข่าวร้อนในคืนวันนี้แล้ว เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ